สวัสดีค่ะ พบกับพี่นุ้ยใน Grammar Guru นะคะ น้องๆ หลายคนสงสัยค่ะ ว่าเวลาที่เราบอกอายุของสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ year บางครั้งก็เติม s บางครั้งก็ไม่เติมที่ถูกต้องเป็นยังไงกันแน่คะ ตอบค่ะว่าจะเติมหรือไม่เติมนะคะ ขึ้นอยู่กับรูปประโยคค่ะ ลองเปรียบเทียบ 2 ประโยคนี้ดูนะคะ ประโยคแรกก็คือสมชาย is 2 years old อันนี้เป็นประโยคพื้นฐานในการบอกอายุค่ะ สมชาย is a 2-year-old boy สมชายเป็นเด็กผู้ชายอายุ 2 ขวบค่ะ ดูประโยคที่ 2 นะคะ จะเห็นว่า year ไม่เติม s ค่ะ เมื่อนำมาขยายหน้านามนะคะ ขยายคำว่า boy เนี่ยแหละค่ะ และจะมี hyphen นะคะ หรือขีดระหว่างคำด้วยค่ะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ A 12-hour flight เที่ยวบินนาน 12 ชั่วโมงค่ะ 12 hour อันนี้วางอยู่หน้านามคือ flight เที่ยวบินนะคะคำว่า hour จึงไม่เติม s และมีขีด hyphen กั้นระหว่าง 12 กับ hour ด้วยค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ a five-page document เอกสาร 5 หน้าค่ะ five page วางอยู่หน้าคำนามก็คือ document หรือว่าเอกสารนะคะทำให้คำว่า page ที่แปลว่าหน้าค่ะ จึงไม่เติม s นะคะ และมีขีดระหว่าง five กับ page ด้วยค่ะ กรณีที่มีคนหลายคนของหลายสิ่งนะคะ เราจะเปลี่ยนรูปพหูพจน์ที่คำนามหลักค่ะ ตัวอย่างเช่น many two-year-old boys เด็กผู้ชายอายุ 2 ขวบมากมายหลายคนนะคะ เอา s เนี่ยไปเติมที่ boy ค่ะ ส่วน year เป็นแค่ส่วนขยายนะคะ ไม่ต้องเติม s ค่ะ 12-hour flights เที่ยวบินนาน 12 ชั่วโมงหลายเที่ยวบินค่ะ เราเติม s ที่ flight เท่านั้นนะคะ สังเกตว่าเวลาที่เราบอกว่ามีหลายคนหลายสิ่งนะคะ เราจะโฟกัสไปที่คำนามหลักค่ะ ตัวอย่างเช่น a girl group อันนี้คือนักร้องวงผู้หญิงนะคะ กรณีที่มีหลายวงให้เติม s ที่ groups อย่าไปเติม s ที่ girl นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีผู้หญิงหลายคนก็ตามค่ะ เพราะว่า girl เนี่ยเป็นแค่ส่วนขยายนะคะ สรุปว่าเวลาที่เราจะบอกอายุของสถานที่นะคะ ถ้าขยายหน้านามค่ะ year จะไม่เติม s นะคะ และมี hyphen ขีดคั่นด้วยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญในการบอกสถานที่ค่ะ ก็คือการใช้คำว่า locate นะคะ อันนี้เวลาที่เราบอกที่ตั้งนะคะ จะใช้เป็นโครงสร้าง passive voice ค่ะ นั่นก็คือ verb to be บวกด้วยกริยาช่องที่ 3 นะคะ ได้เป็น is located ค่ะ ถ้ามีคำถามนะคะ สามารถส่งมาหาพี่นุ้ยได้เลยค่ะ ที่นี่นะคะ itchyfeet@thaipbs.or.th ค่ะ หรือว่าจะพูดคุยกันผ่านทาง Facebook ก็ต้อง www.facebook.com/ebgang นะคะสำหรับวันนี้พี่นุ้ยและ Grammar Guru ก็ไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ